ก็สวีดาสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเฮเจมนะสำหรับวันนี้นะครับมาอยู่ในเว้นเกมถี่เหมือนเดิมเนาะประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะครับเพื่อน ก็อัปเดตอีเวนต์ล่าสุดเลยนะครับร้านค้ารับมาขายก่อนเลยเพื่อนเป็นจี้ dark เนาะที่วัตถุดิบในการแลกทำ dark อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบแลกทำ dark นะ อันนี้เพิ่งเข้าเกมมานะครับยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเยอะนะครับแล้วก็จะมีของขายต่างๆมากๆมีการันตีของทันนันเอสให้ด้วยแล้วก็การันตี อ่า เอ บวกนะครับ ใช่ไหม ดูซิเวน คือมันเป็นเวนจี้ ที่เป็นลูกกลมๆอะผมเห็น <laughs> เออนี่ไง ความสามารถเนี่ยนะครับอันแรกจะเป็นยานรบไทเทเนียมอวกาศนะเราไปดูกันนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับอะไรมาเนาะก็จะมีโอกาสสร้างอะไรมาตามฝ่ายตรงข้ามก็คือจะเป็นโดรนนะครับ แล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสดงผลเนาะอันนี้เป็นเวอร์ชัน dark นะแล้วก็เมื่อทอยเต่าในโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกด้านหลังทอยแล้วก็โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายอ่าและดักจับนะครับคิดว่านะ สองครั้งใช่ไหม ดึงเข้ามาผลักตัว อ๋อมันไม่มีดักจับเนื่อนคิดว่าน่าจะเป็นแค่ป้องกันบังคับย้ายเฉย อ่ะต่อมาครับเป็นลูกบอลแฮมสเตอร์อวกาศซูเปอร์การ์ดนะครับ ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นชาร์จโล่ซูเปอร์เนาะก็คือเป็นโล่ทองนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเนาะ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของชั้นเลกอซ่าในโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจนะครับแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของชั้นเลกอซ่าในตรงเนี่ยโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดโอลิมปิกในพื้นที่ที่เลื่อนนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าโอลิมปิกเนี่ยเปิดแล้วมันดึงด้านหลังสีช่องไหมน่าจะเป็นเหมือนกับไอจี้จี้ก่อนหน้านี้ปะก็คือเปิดโอลิมปิกเฉยๆไม่ได้แบบว่าดึงด้านหลังสีช่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมน่าจะเป็นแบบเอาไว้แบบเล่นกับด่านที่มันมีล้างอะไรเงี้ย น่าจะดีอยู่ อ่ะการตามหาครับก็จะเป็นหลุมดำครับแกนเอ่อ เอ่อเป็นดาวเคราะห์นะฮะเป็นโลกเราแล้วก็เป็นโคจรแสงจันทร์นะครับแล้วก็จะเป็นแกนดวงอาทิตย์แล้วก็จะเป็นหลุมดำเนาะ แล้วก็จะมานำไปแลกของทางด้านตั๋วแลกเปลี่ยนที่ข้างล่างท็อปนะครับเพื่อนๆอ่ะเสียงจะเดินไปไหน ก็ใช้อย่างอย่างละสองใบนะครับส่วนอันนี้เอ่อจะเป็นสุดฮิตกับท็อปเพื่อนๆต้องดูดีเนาะ ส่วนจี้ใหม่นะครับที่มาเนี่ยก็คือจะเป็นของทางด้านเอ่อ จี้ท็อปนะครับ จี้ท็อปที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นแผบพิทักษ์ดอกไม้สีรุ้งเนาะแล้วก็เกาะลอยฟ้ามรกตนะครับ ป้ายดอกซากุระนะอันนี้ก็แลกได้เหมือนเดิมนะครับเป็นจี้ท็อป แล้วก็จะมีอ่าป๊อปปูล่าเพื่อนเพื่อนเออ ต่อมาครับจี้ท็อปอีกแล้วนะครับก็จะเป็นปืนหมัดสุสาครนะอันนี้ผมลืมแลกเป็นดามเพื่อนผมซื้อเลยไหม โอ้โหพันเก้าแล้วก็แลกเป็นดามจบนะครับไม่ต้องทำเว้น ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นจี้ข้างล่างที่กลับมาอีกครั้งหนึงก็คือจะเป็นป๊อปปูล่าแล้วก็เป็นท็อปนะ แล้วก็นี้ครับก็จะเป็นตั๋ว Exclusive นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะแลกนะครับได้ถึงวันที่ยี่สิบสี่ก็คืออ่าเป็นตั๋วเที่ยวโลกนะครับอันนี้นะอ่าสามารถนำมาแลกได้เลยนะครับเป็นไม้กายสิทธิ์ dark เนาะส่วนใครนะครับที่อยากทำ dark เพิ่มเนี่ยก็สามารถมาสุ่มหลุมมิตินะครับสามอันเพื่อนำมาแลกเป็น dark ได้เหมือนเดิมเนาะต่อมาครับก็จะเป็นอ่า dark สิบเอ็ดยาน้ำยารับอะไรเนี่ยคืออะไรอะวันที่ยี่สิบสี่โอเคไม่รู้เหมือนกันส่วนของทางอีเวนต์ login นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็อีเวนต์ปกตินะครับกิจกรรมการเล่นอุ้ยรูเล็ตเพชรวันเพื่อนเล่นสิบเล่นยี่สิบรอบนะครับอย่าลืมไปเล่นกันเนาะแล้วก็ขั้นต่ำครับไปเล่นวันละห้ารอบนะครับจะได้เป็นตั๋วสุ่มจี้พรีเมียมนะครับคูณห้านะอันนี้เป็นตั๋วซุปเปอร์เนาะก็อันนี้ครับเที่ยวรอบโลกนะครับอย่าลืมไปบินกันผมก็ลืมบินเออผมเข้ามาผมเข้าให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกันใช่ไหมแต่ผมก็ลืมบินนะครับอ่ะบินก่อนคือมันจะได้เป็นตั๋ว Exclusive อย่างที่ผมได้บอกไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับไปไปเลยก็คือมันใจดีเอามาแลกเป็น dark ได้เลยครับหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเป็นจี้วัตถุดิบทำเป็น dark นะแล้วต้องพูดอย่างนี้ก็ประหยัดเพชรไปได้ หกพันเก้าร้อย ครับถือว่าคุ้มอยู่นะเพื่อนๆเออก็อย่างน้อยมันมันแจกอะ <laughs> แต่เราต้องไปบินเที่ยวโลกเอาแล้วกันนะครับอันนี้ส่วนใครที่อยากจะบินเร่งก็สามารถดูโฆษณาสองทีได้เนาะผมก็แนะนำให้ดูนะครับบินไกลๆแล้วก็ดูโฆษณาสองทีแล้วก็ถ้าบินใกล้ๆเนี่ยใช้เพชรเอาแล้วกันนะครับถ้าใครที่จะเร่งนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มของน้องให้ดูกันกันก่อนเนาะก็ถ้ามาเดี๋ยวเราค่อยทำแล้วกันนะครับถ้าแบบ A บวกมาแบบลั่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็แจกสิบเอ็ดปีนี้ผมแจกจนล้นเลยแล้วก็ได้ดาวตกมานะครับดาวตกเนี่ยน่าจะเป็นอ่าภารกิจอีเวนต์นะครับคิดว่านะเราลองไปดูกันว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาแบบเพื่อนๆนะเพราะว่ารอเวนอัปเดตอ่ะคือบ่ายหนึ่งครึ่งมันไม่อัปเดตเนี่ยมันอัปเดตช่วงบ่ายหนึ่งห้าสิบนะครับอ่ะก็เป็นภารกิจตามที่ผมบอกนะครับเล่นเกมเล่นชนะแล้วก็ login เล่นเกมเล่นชนะ login เนาะตามนี้เลยได้ตั๋วไปรูปแม่นยำหนึ่งใบด้วยถือว่าแจ่มครับต่อมาครับเป็นของทางด้านอ่า flash sale ครับก็จะขายของตามนี้เนาะส่วนอีเวนต์นะครับก็จะมีซูเปอร์พรีเมียมกับพรีเมียมธรรมดาเนาะ rate อัตราการสุ่มนะครับถ้าเป็นพรีเมียมน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับถ้าเป็นซูเปอร์พรีเมียมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับก็ rate เท่าเดิมเลยนะครับส่วนร้านค้าเพชรนะครับยี่สิบสองเพชรได้ หนึ่งพัน เพชรเนาะแล้วก็จะมีสองคูณหนึ่งนะครับร้านค้าที่แนะนำนะเป็นจี้อ่าเกลือแล้วก็จะเป็นแสง อีโวนะครับเพื่อสามชิ้นแล้วก็เป็น special นะครับต่อมาครับก็จะเป็นจี้เครื่องรางใหม่นะครับก็คือร้านค้าของจี้เครื่องรางใหม่เองก็คือจะเป็นจี้ดานะครับแล้วก็วัตถุดิบจี้ในอีเวนต์เนาะซึ่งขายในราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือช่วงที่มันขายจี้ดาก็ราคาประมาณนี้ครับเพื่อนๆส่วนอ่าที่มันใจดีแจกนะน่าจะเป็นครบรอบสิบเอ็ดปีนะครับเป็นเที่ยวโลกเนาะต่อมาครับก็จะเป็นจี้ดานะครับอันนี้เป็นสุ่มเหมือนกัน แล้วก็เป็นแสงวิตอรี่ล้มละลายป้องกันนะครับเป็นแสงต่างๆเนาะส่วนราคาสติกเกอร์นะครับขายตามนี้เลยอันนี้น่าจะเป็น อ่าที่มันมาในเวนต์เมื่อกี้นี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูของดองกันต่อนะครับถ้า มันลั่นๆหน่อยเนี่ยเราก็ค่อยจัดแล้วกันครับ ดูซิว่าผมยังเหลือไหม ไม่น่าจะเหลือแล้วว่าของดอง ของดองอยู่ใน ไอ ดี ไอ ดี ไก่อะเออ ไอ ดี แบบว่า ไอ ดี รองนะครับ เดี๋ยวนะหินเพชรเท่าไหร่นี้ หนึ่งพันนะครับ อ่าตรงนี้เท่าไหร่ สองร้อยอ่ะรับมาก่อนนะครับ ผมมี สองพันแปดแล้วอ่ะรับมาเลยนะครับ แล้วก็รับไปทั้งหมด นี่นะครับเพื่อนๆการทำคอมโบเพชรนะครับอย่าให้เพชรมันเกินอ่า สามพันเพื่อนๆ สองพันเก้าอ่าสองพันแปด สองพันเจ็ดอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับห้ามมันเกินสามพันนะ ไม่มีเปิดดูแล้วเพื่อนเพื่อนๆวัตถุดิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มสักพันหนึ่งดีไหม เออแต่จริงๆผมว่าสามารถซื้อจี้ดาร์นะครับเพื่อนๆไอเจ้าพระภัยมณีแล้วผมก็ปิดเว็บได้เลยนะครับจี้หนึ่ง คือจี้ใหม่อ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะทำมาเล่นกับตัวละครอะไรนะเออที่เก่าผมก็มีนะครับ ผมตัดสินใจแล้วแต่ผมคิดว่าผมซื้อดีกว่านะครับ หนึ่งอัน แล้วก็ถ้าทำเดี๋ยวไปทำไอดีลองกันดีกว่าเนาะเออ อ่ะซื้อเอามาเลยครับตามนี้เลยผมซื้อให้เพื่อนได้ดูกันเนาะแล้วก็แลกมาเลยครับ เห็นปะ ต้องรับก่อนปะ อ่ะซื้อมาแล้วก็แลกให้เพื่อนได้ดูกันนะครับจะอยู่ตรงช่องอีเวนต์นะครับแล้วก็มาแลกเลย ตรงนี้ อ่ะ จบครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันหวังว่าคงจะอัปเดตหมดแล้วนะครับส่วนอีเวนต์นะครับลูกเต๋าอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีมาเนาะที่สำคัญหลักๆนะครับก็จะเป็นเที่ยวโลกนี่นะครับอย่าลืมไปบินกัน เพราะว่าจะได้อ่าเจ้าตัวของทางด้านไอตั๋วไอเชนนะครับตั๋วมาแลกเป็นไม้กระสิทธิ์นะเนาะสามารถแลกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเอ้ยวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับก็คือ โหนานเลยนะเพื่อนๆใช้คำว่าค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับเวนนี้ คือเว้นมันอยู่ลากยาวมากเพื่อนดูดิวันที่ยี่สิบเจ็ด ฮะ อ๋อไอเนี้ยมันอยู่นานเพื่อนคือ คือวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะผมคิดว่าก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะน่าจะมีเว้นจี้ดาร์มาอีกนะครับแล้วก็จะเป็นในเจ้าแบบนี้เลยนะครับเอาแบบนี้ให้แรกนะคิดว่านะ ใช่ไหม หรือว่าเว้นนี้มันอยู่ยังไงวะ เนี่ย นะครับแต่ไอจี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปวันที่ เดี๋ยว วันที่ยี่สิบเจ็ดศูนย์หกโอเคแสดงว่าใช่ก็คือ ฮะ วันที่ยี่สิบเจ็ดศูนย์หกอ๋อมันมันไม่ใช่เดือนหน้าเพื่อนเดือนนี้นี่เออก็เดือนนี้จบละ <laughs> โอเคผมงงแต่ไอ้ไบค์เนี่ยมันอยู่ มันอยู่ถึงวันมันถึงมันถึงวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันอยู่แค่ อ่าเว้นล่าสุดน่ะก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันศุกร์นี้นะครับเพื่อนๆอ่ะประมาณนี้นะครับคงน่าจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่งงกันเนาะผมก็ผมงงตรงนี้เว้ยผมไปมองอ่าเรื่องตั๋ว exchange ใช่ไหมแล้วก็มามองเรื่องของจี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมจี้เนี่ยมันอยู่แค่วันที่ยี่สิบเจ็ด ส่วนตั๋ว exchange เนี่ยมันอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดนะครับเพื่อนตามนี้เลยเนาะก็ ค่อนข้างนานนะครับแต่ไม่รู้ว่าเว้นเนี่ยมันจะมีเว้น dark มาให้เราแลกกว่านี้อีกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามีแหละนะครับเพราะว่ามันคงไม่อยู่นานขนาดนี้นะวันที่ยี่สิบสี่เลยโอเคครับไว้เจอใหม่คลิปหน้ากันสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย